ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเมื่อนี้พาสอทเวชไป กินอาหารตามสั่งครับผม
ร้านเจ๊กระแตครับ
ร้านเจกระแต
เปิดไมค์ครับ
เปิดไม้ทางเข้าหมู่บ้าน แฟนคลับมันก็เรียกร้องมาว่า ไอ้สอทวิตไปไสเมื่อช่วงนี้
หายไปโดนแท้
คือหายไปช่วงนี้ โดนเถอะ ก็อยู่บ้านเฮาเนี่ยครับมันก็ไปไปมาๆ
ครับ
ก็เลยพอดีมันก็ย่างผ่านมาก็เลยว่า พาไปกินข้าวมาต้องกินข้าวเนาะ
ได้ยินเขาเนาะ
โอเคครับ ก็จะพาสอทวิตไปกินข้าว เอาผมเดี๋ยวพาไปปั่นนี่
ขอบคุณครับ
โอเคเอาไปคันนี้ไว้
งั้นนี่ตานึกเท่ดี
คันนี้เนาะ
มีรถเก๋งมีรถปิกอัพก็บ่ไปเลยแต่ว่ารถคาดสีเข้า
โอ้ย โอเค
ประจำหมู่บ้าน
โอ้รถเจ้าไว้เนี่ย
รถไฟครับ
เอาลองรีวิวมาฟัง
ออกไม่ครับ
เอา
พาไปขอฝนอีกครับผม
ทำขวาฝนอีก
ขอฝนใส่ปีใหม่ครับ
โอ้กองอากาศเท่แล้วกองอากาศเนี่ยเนาะ
โอ้เท่นะครับว่าบ่ทันว่างเด้อ
มาตอนว่าง
น่ะสาวก็มาพุ่น ขายหยังอ่ะ
ไป ไปไอ้
พาไปขอฝนใส่ปีใหม่
ไปผม โอเคครับผมไปครับไปครับ เอา หมดเลยไป
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เอา ไหนเคือบ่เนี่ย เอา <laughs> ไปไปเฮาไป
ปะ
ตามเราติดไว้ติดบ่เนี่ย
ฮะ เด็ดเด็ดเด็ด
เอาสตาร์ทมั้ง
บ่ติดบ่ติด
โอ้ทีเดียวติดได้ตัวนี้
เดี๋ยวติดครับ
ไปแล้วนะครับผม เอา ครับทางหมู่บ้านเฮาจะประมาณนี้แหละ
โอ้ยน้อนางมาอีกแล้วเจ้าพ่อหอหายนิทาสุราเมไลใหญ่ดังทางกา
พาไปขอฝนใส่ปีใหม่ ฮ้อนฮ้อน
มาขอท้าพนันฝูงเจ้าพอดวนสุราบอทอยอมแพ้บอมีในยุคนี้ก็มีบอคนใดก็ฉันมาดวนเมไลสี่ไหเพื่อนฟงผมหรือกงมาถึงเมาดอกหามันบ่เก่งสู้ซาคือใดสี่ไห
ฮ้อน ฮ้อนครับฮ้อน ขอฝนใส่ปีใหม่ครับ
เสียงให้เจ้าพ่อติงลีแต่ว่าทองมีเจ้าพ่อมีไรเซ็งขวดมันต้องดวนเป็น
อ่ะฟาดเราได้เนี่ย
น้อยก็รับรถตัว นี่ครับฮอดร้านแล้วครับผมร้านกระแตเจ๊กระแตอาหารตามสั่งครับ
สวัสดีครับผม ครับผม จะมา
มารีวิวให้เพิ่น
รีวิวอาหาร
อาหาร
อาหารตามสั่ง
ตามสั่งครับในหมู่บ้านบ้านน้ำแวงครับเจ๊กระแตทางเขาหมู่บ้านครับ
ครับผม นะเจ๊กระแตครับทางเขาหมู่บ้าน ครับผม บ้านกลางป่า
บ้านกลางป่าครับ
ครับครับผม
เจ๊กระแตคนงามครับ
คนงามครับผม
เชิญเชิญครับเชิญ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เชิญทายเจ๊กระแตครับ
แม่ครัวหัวป่า
แล้วก็หมอป่าครับ
ครับผม
จะเป็นคนพ่อการกลางเนาะ
ไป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 
เอายังเอายังเอายัง
เอาอย่างเจ้าสิกินยังอ่ะ
เอา
ยังไปไกลๆนั่นจะเห็นนะ
ไอ้หยังเหรอ
เขาบอกว่าอยู่ห่างๆกันก็บอก
เอาฮะ
ห่าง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 เอายังอาจารย์กูกินยังผมกินแล้วนะ
ฮะ เอาอัน คะน้าหมูกรอบครับ
หัวเห็นครับ
ฮะ ขอเห็นมีปะ
มีแต่ตับยุ่งอะบ่
โอ้ตามย่องก็เอาครับผมตามย่องก็เอากับตามแมงวันครับ
ตับโยเอาตับ ยังวัน
เอาอย่างมันมีหมูมีไก่ลูก
อ๋อ
อ๋อเอาสร้างบ่ได้บ่
แล้วก็เครื่องในไก่
สร้างกับมากับสิง
มีเครื่องในไก่งดอาหาร
มีกันให้เงินอาหาร
ทะเล
งดอาหารทะเล
เงินอาหารทะเลโอ
ใช่
ครับผม้ ไอ้อัน พวกน้ำปลานี่อาหารทะเลมันน้ำปลา
บ่อยน้ำปลาอาหารทะเลน่ะกินบ่ได้เด้
เอาอย่างกับเพราบ่
กะเพราไก่ครับ
ครับ
เพราไก่กินนี่กินนี่หรือ
กะเพราไก่ทั้งสองครับกินนี่กินนี่
กะเพราไก่ไข่ดาวครับผม
ใส่ซอง
ไข่ดาวครับกินนี่ครับ
ครับผม
อันไข่บ่ดาวไข่อีเกิ้งก็ได้ครับ
มีใครอีกเกืองน้ำปะ
ไอ้เกิ้งก็มีครับมาใหม่ครับสูตรเด็ดครับ
ไปทั้งป่า
ไอ้อีเกิ้งครับ
ใครอีกเกืองมี
จัดไปจัดไป
ครับผม
จัดไปจัดไป
มีการรีวิวมีการถ่าย
มีการรีวิวไทยอีก
ไล่สดพร้อมหมด
จะพาไอ้ขอฝนใส่ปีใหม่ครับ
ได้ส ขอฝนใส่ปีใหม่
กันฝนตกปีใหม่เนี่ยผมดังนะเนี่ย
ดังกันดิ ขอฝนจังไหน
ขอฝน
มีคาถาบ่
มันก็ต้องมีแหละแม่
เป็นจังไหนเอาฟังมาไง
ว่ามันจำบ่ได้เด้อว่าได้ทางขอฝน
บ่
<laughs> จำบ่ได้
ไอ้ นั่นนี่เจ้ามากินดูอยู่ป่ะ
บ่เคยมาจักเทื่อครับเพิ่งมาครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก ครั้งแรกเด้อ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ก็ได้รีวิวคนเด้อ
ได้รีวิวเพิ่นเลย
ครับ
ครั้งแรกครับเจ๊กระจาก็งามลูกเพิ่นยังงามครับ
ใช่เหรอ
ครับผม
ลูกเพิ่นยังงามครับลูกก็หลานครับ
ร้านครับ
โอ้หลานลูกบ่มี
มีแล้วใหญ่แล้ว
โอ้ใหญ่แล้ว
ครับผม
ครับทอดไข่ครับ
ไม่หยังบาทนี่เอา
ใช่
โอ้ยโหดที่ดีอาจารย์หน่อย
ทอดไข่ครับ สอกระทะได้ตอนนี้
โอ้ธรรมดาบ่
แมน
โอ้ยันโควิดยันโควิด
ไม่งั้นไม่ทันกินปะ
ครับผม
โอ้ยันโควิด เอาทุกๆแล้วเจ๊
เอาอย่างสุกๆจัดไปเดี๋ยวจัด
ไก่
ไปอย่างก็สุกๆ
อันเจ๊กินสุกๆเรียบมันจะเป็นพยาธิครับอันกินสุกก็กินสุกครับกินดิบก็กินดิบครับ
มีคาถาเกี่ยวกับพยาธิป่ะ
โอ้ยผมมีนะครับโอ้ยตายแต่น่ะมีกระถาเกี่ยวมาญาติผมก็อยู่บ่เป็นนะผม
อ๋อ ครับผม
บ่มีหรอกบ่มีหรอกคาถาหายากอยู่เสมอ
กระบอกเนี่ยตีตะกี้แม่กระแตขายอยู่หนาวอบตกระบอกเนี่ยตี
อ๋อ
โอ้ เป็นไงทำไม
เอาถามเอา
เออ
น้องคนถามว่าเจ๊กระแตอะไรเนาะอีกวันคือเปลี่ยนหลายหม่องแต่ก่อนขายจักหม่องครับอยู่บ้านเนี่ย
ตามหม่องแล้ว
สามหม่องแล้ว
คือรู้ว่าสามหมอ
เอาสามหม่องหม่องไหนเนี่ยเอาถาม
ไอ้นาอันสภาไอ้หม่องนึงเป็นเฮียนเฮียเซียนไอ้
หม่องหนึ่ง
อืมจำแม่นจังว่า
เลยคว้างไปหม่องนึง
ครับผม
แล้วก็กลับมาหนาเฮียนร้านค้าสร้างมนต์ครับผม
เออ
โอ้มีหอดน้ำปั่นบันกินน้ำอะไรบ่เนาะ
มีเมนูยังนะครับเนี่ยเดี๋ยวสิแนะนำเอาไป
เมนูหยังน่ะ
เมนูเหรอ
ครับผมเมนูแนะนำครับผม
ก็มีหมูกรอบไง
หมูกรอบ
แต่งดแต่อาหารทะเล
งดแต่อาหารทะเล
อ๋อมีทุกอย่างยกเว้นอาหารทะเล
มีทุกอย่างยกเว้นอาหารทะเล
อืม ใครสนใจได้ก็ผ่านมาทางนี้ก็มาแวะกินได้เป็นนะ
มันเอาไอ้ทหารอันเจ้าพระยาก็ได้ครับทหารทะเลบ่มีครับ
ฮะ
เจ้าพระยาครับ
ยังเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยานะอาหารทะเลบ่มีเอาน้ำเจ้าพระยาครับ
โอ้ เอาอาหารแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น
ลึกขนาด
อืม
<laughs> หลานสาวเพิ่นงามๆครับลูกสาวและหลานสาวมันบริการนี่นะน้ำบ่มีบ่น้ำ
วันนี้บริการเจ้ายืนอยู่
บริการเองบ่
บริการเอง
บ่โอ้ <laughs> ลูกค้าบ่หลาน
<laughs> ต้องว่าหลาน
โอ้หลานนี่ดีแต่ละโอ้ยมันสิเลี้ยงข่อยได้น้ำปั่นนั่น
อืม
เอามาเลี้ยงซะเป็นหยังล่ะ
ตากเนาะเปียกเนาะ
<laughs>
มาเทื่อเดียวดังเลย
ดังเลย
ดังเลยครับ
อาจารย์โกฟ้าดังเนี่ยวันนี้เงี้ยเบิดบ้านนั่นนี่
อืม
ผมเบิดบ้านนั่นนี่
การผ้าดัง
อายพระน้องผ้าดัง
ครับผม
เอายังอาจารย์
ฮะ
เอายังกินได้ยังกินเฮา
แต่ยังกินยังว่ามาจากไหน
บ่เฮาได้ยังกินนี่
กะเพราไก่ไข่ดาว
เอาเขาไข่ดาว
ใส่ยัง
แต่ตะเว้นก็ได้ครับแต่บ่มีดาว
ครับผม โอ้แล้วครับ
ไงน่ากินไหม
เมนูท่านใจ
เมนูท่านใจ
ครับผม
กินบ่เบิดปรับ
ปั๊บยัง
อยู่อ่ะ
ปั๊บแล้วถ้ากินบ่เบิด
นั่นเนื้อปรับอีดีกินบ่เบิดถ้าปรับ20 บาท
บ่แล้วเบียร์2 ขวด
นั่นกินนั้นเบิดเด้อเฮาเสียเบียร์เด้อ
เสียเบียร์เด้
น่าอาจารย์
ไปจะไปนั่งแล้วจะไปนั่งเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเสิร์ฟไฟมันเสิร์ฟไฟแล้วเจ้าเสิร์ฟตัวอย่างไหม
เออ นั่งก่อนนั่งก่อนเอาโต๊ะเลย
ตามมาเอาไปคนนี้
มาตัวนี้ละมันจะงามมันจะงาม
เอาโต๊ะนี้มา จะงามเอา
มันจะงามคุณฟัง เจ๊แล้วเสิร์ฟ
นั่งนั่งนั่ง เผื่อบริการดีครับร้านนี้
<coughs> บ่ได้แต่งตัวรอเด้อครับเอาแบบพื้นๆครับ
เอาแบบพื้นพื้นพื้นยัง
พื้นบ้านครับ
พื้นบ้าน
ครับ
พื้นบ้านเป็นปูนยังเป็นปูนหรือเป็นพื้นดิน
ปูนปลาเตอร์ครับปูนปลาเตอร์พื้นบ้านปูนปลาเตอร์
ปูนปลาสเตอร์ อ๋อ
แล้วปูนซีเมนต์มันเพียงครับมันแปลงแพงครับ
ครับผม
แล้วก็ปูนซีเมนต์ปูนปลาเตอร์นี่บ่แพง หลานสาวเพิ่นที่เสิร์ฟเองนี่นั่น
ครับผม
เอามันของกล้องนำเนี่ย
เอาขอกล้องเนาะ ฝากติดตามช่องเนี่ย
ที่ตามช่องไอ้หยังอีสานเถื่อนอีสานเถื่อนบ้านหนองแวงครับ
อีสานเถื่อนอีสานเถื่อนครับผม ครับผม
อีสานเถื่อนบ้านหนองแวงครับโดนอัดคลิปครับ
ครับ แล้วโหลดอัดคลิปตอนนี้เขาติดตามเท่าไหร่
วันที่ตาม30,000 กว่าครับ
30,000ครับผม ติดตามช่องอีสานเถื่อนนะครับผม
เอาเป็นแสนไปเลย
ช่องอีสานเถื่อน ว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็น30,000 กว่าครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้สิเป็นแสนอยู่ครับ
อืม
เสียจ้า
ครับ
แสนสาหัสครับนี่ก็งามครับงามงามหลานเป็นงามครับกินเบิดแต่ละกูวัน
ครับผม นี่ก็งาม ครับผม คัน
กินไม่หมดเบียร์2 ขวดนะคะ
ไม่หมดเกลือสองขวดนะจ๊ะ
คันไฟต้องการเฟซก็อยู่ใต้ลิงก์เนาะ
ได้ดีครับ
ไปหาเอา
แซ่บครับแซ่บครับร้านนี้ครับลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งไม่บ่เอาใส่ซอสนะอาจารย์
เอาลองกินมั้งไงเอากินลองกิน ใส่ซอสป่ะ
น้ำซุปก็มี
น้ำซุปซุปยัง
ซุปกระดูกหมูนะคะ
ซุปกระดูกหมูกระดูกหมู
กระโหลกหมู
เสริมแซ่บ
กระดูกหมู
ครับผม
อันซุปบักหมี่บ่เป็นแนวนี่หรอกครับผมอันซุปบักหมี่เป็นตอนครับ
อ๋อ โอ้นี่ซุปกระดูกหมู
อันซุปกระดูกหมูครับ
ข้าวซุปบะหมี่นี่เป็นตอนนวด
เป็นตอนรอดครับ
เฮ้ยว้าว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 
บ่ว่าเจ้าบ่อาจารย์ บ่ดิ
ได้ลูกละตั้งด้วย
เสิร์ฟน้ำแน่เสิร์ฟน้ำแน่เจ๊
จ้ะ
โอ้มันเป็นตาแซ่บแต่เนาะ
กินมาไงกินมั้ง
ลองมึงลองมึงลองมึง
รีวิวมั้งรีวิวมั้ง
ลองมึงลองมึง
ใส่ซอสพริกน้ำเลยครับเนี่ย
ใส่ซอสพริกครับ
มันเปรี้ยว
ซอสพริกครับ กินไข่ดาวก่อนครับอันไข่ไต้เว้นสิใหญ่กว่านี้อยู่
ครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เอา
ครับ
กินมัน
ครับ
กินมันเศร้าเด็ด
ครับครับครับ โอเคครับโอเคครับ
แซ่บปะ โอเคครับผม
เอาละอาจารย์พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
กินก่อนเดี๋ยวเนาะกินให้ท่านผู้ชมมาก่อน
มา มึงหันกินไข่ดาวเด้อ
กินไข่ดาว
ไข่ไต้เว้นใหญ่กว่านี้
ไข่ตัวเป็นยังกูนี่
เอาไก่แน่บัด
เอาไก่เอาไก่เนาะเอาไก่เนาะ
โอ้แซ่บครับแซ่บ สมราคาบนนี้หรอกครับ30 บาทครับ
35
โอ้35อ๋อว่าจะให้มัน30มันบ่เอาครับเอา35ครับไข่ดาวได้แพงครับ
ครับผม เป็นยังไง
ครับครับ
แซ่บเนาะ
ครับ
สมคำนำเรือ
อ๋อทำนำเบื้อง
เหมือนครับโอ้ไก่เป็นตอนได้คุณ
ยอง สุกเป็นสุกครับ
โอ้น้ำขอบคุณครับผม
น้ำเอาเพิ่นเขามา
น่ะเห็นบอกว่าก็บอกเคยเสิร์ฟน้ำไม่ไผ่ได้เปียกเลย
ดังได้ละเจ้า
ตายแล้ว
หนังเนี่ย
ดังได้ละร้านเจ้า
เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไอ้เฟซไปใต้ลิงก์นะครับใครกะได้กะ
อยากได้ก็เปิดเบิ่งครับ
เปิดเบิ้งครับ
เดี๋ยวจะขอฝนแต่ใบไม้ครับ เดี๋ยวจะว่าขอฝนแต่ปีใหม่ครับ
ขอฝนแบบไหนครับ ขอฝนเอาหัวทำไมป่ะ
หัวทำไมครับขอฝนหัวทำไม ตกอีใส่ปีใหม่ครับ
กินเขาอะไรไม่กินแต่ตะกะตก
แซ่บไป
ครับครับ เนี่ยโชคดีครับ
ยังสุกดี
ไก่ครับ
เอากันไก่บ่สุกจะเป็นยังไง
ไก่บ่สุกนี่บินปั๊บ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 รถครับ
แซ่บครับวันนี้
โอเคครับโอเค
โอเคครับผมฝากติดตามช่องได้พี่ช่องเลยพี่ช่องเลย
ฝากติดตามช่องอีสานเทือนนะครับผมเจ้าวันแว่งเขตอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
เขตกวน
ครับผม
เจ้าครับเจ้าด้านแม่กระแตครับสุด
ครับ
ได้ล่ะเพจได้ล่ะก็บอกแม่กระแตน้ำที่กับสีได้ติดตามไง
ยอดครับ
อีสานเตือนครับอีสานเตือน
อีสานเทือนครับอีสานเทือน
อีสานเถื่อน
YouTube E-SANTUEN
ในเฟซนะบอก
ครับผม
อีสานเทือนครับ
ครับผมแค่นี้แหละครับ